นอนคนเดียว คุณนอนอยู่กับใคร
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะมาพูดถึงละครบู๊นะครับผมที่มี plan ที่จะทำในอนาคตของค่ายอาหลองจูเนียร์ครับคุ้นๆไหมว่าผมเคยพูดไปแล้วตอนนั้นที่มีเพจขอบสนังนะครับขอบสนังเขาเอามาลงไว้ว่าในอนาคตเนี่ยค่ายอาหลองจูเนียร์เนี่ยจะนำมารีเมคเรื่องอะไรบ้างนะครับผมก็จะมาพูดว่ามีเรื่องแบบว่ามีหลายเรื่องนะครับผมก็จะมีเรื่องดาวคนละดวงครับที่จะได้ดูในปีพ.ศ. 2563 ครับแล้วก็มีอีกแผนที่ยังไม่ได้ทราบอนาคตว่าจะเมื่อไหร่ก็จะมีขุมทรัพย์แม่น้ำแควครับระยะครับอังกอร์2ครับเสือยอดรักครับผาโลกบันเทิงฝนใต้แล้วก็ฝนเหนือนั่นเองนะครับส่วนก็จะพูดถึงเรื่องอังกอร์ภาค3ของอาหลองด้วยนะแต่ว่าที่มาพูดถึงวันนี้นะครับผมจะมาอัปเดตละครอีก2เรื่องครับที่อยู่ดีๆก็โผล่มาใหม่ครับตอนนั้นน่ะที่ผมมาทำคลิปเพราะว่าเพจขอบสนามเอามาลงแล้วพอมาหาข้อมูลในวิกิพีเดียครับเราก็มาเจอจริงๆด้วยมันมี plan ตามนั้นนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมลองมาเปิดวิกิพีเดียแล้วก็ลองดูอีกครั้งหนึ่งเนี่ยอยู่ดีก็มีโผล่มาอีก2เรื่องครับเป็น2เรื่องใหม่นั่นเองโอ้โหมีแผนเยอะมากนะครับมีแผนเยอะมากเนี่ยได้ดูปีละเรื่องเนี่ยก็คงแบบโอ้โหหลายๆปีเลยนะครับ2เรื่องที่วันนี้จะมาพูดถึงนะครับผมซึ่งตอนนั้นที่ทำคลิปไว้มันไม่มีแผนของ2เรื่องนี้ไว้นะครับนั่นก็คือทอง5ครับแล้วก็ล่าสุดขอบฟ้านั่นเองนะครับตกใจเลยที่เห็นทอง5เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยทองมันไปถึงภาคที่10แล้วนะครับก็งงว่าเฮ้ยจะทำทอง5ยังไงวะแล้วแบบว่าเอามารีเมคทอง5หรอแต่จริงๆแล้วต้องบอกก่อนว่าสำหรับผมที่ดูเรื่องทองมาหลายๆเวอร์ชันอะทอง5เป็นเวอร์ชันที่ผมรู้สึกว่ามันสนุกที่สุดเลยเพราะว่าพี่พีททองเจือเนี่ยเล่นเป็นพระเอกคู่กับพี่เอมม่านะครับซึ่งเขาเนี่ยเคยคู่กันในเรื่องอังกอร์แล้วแบบว่ามันดูเหมาะสมเล่นเข้ากันและเหมาะสมและแบบบู๊กันสนุกมากๆทั้งคู่นะครับทอง5เนี่ยถ้าสมมุติว่าหยิบมารีเมคอ่ะคือหยิบเนื้อหาของทอง5นะมาก็เป็นไปได้อยู่นะครับจะว่าแบบเฮ้ยทองมันนำมาสร้างใหม่ไม่ได้หรอกเพราะมันเล่นจนถึงเวอร์ชันเล่นจนถึงแบบภาค10แล้วอาหลองสร้างไปถึงภาค10แล้วแต่ว่าค่ายของลูกเขาก็ไม่ได้ว่าจะมาสร้างต่อซะเมื่อไหร่ล่ะมันเป็นหนังของอาหลองลูกเขาก็ไม่หยิบมาสร้างต่อหรอกเพราะว่าผมเคยพูดไว้ถึงในคลิปคลิปหนึ่งครับที่ทำเป็นคลิปแบบว่า10ละครที่ควรนำจะมาสร้าง นำจะมารีเมคอ่ะแล้วผมใส่เรื่องทอง5เข้าไปด้วยเพราะตอนนั้นเนี่ยอยากดูอยากแบบให้กลับมาสร้างแล้วมีคนมาคอมเมนต์ว่ามันสร้างไม่ได้หรอกเพราะตอนนี้ทองมันไปถึงภาค10แล้วผมก็เลยคิดมันเลยคิดถึงประเด็นนั้นที่ว่ามันจะสร้างได้หรอก็เลยคิดว่าถ้าเป็นของทางช่อง3อ่ะเขาก็หยิบโครงเรื่องไปสร้างเป็นทองภาคใหม่เลยเป็นไปได้นะครับสามารถเป็นไปได้ในเวอร์ชั่นของ ในทอง5เนี่ยเวอร์ชั่นเก่านะครับก็จะเป็นพี่พีททองเจือใช่ไหมเล่นเป็นพระเอกนี่ครับผมจะเป็น พี่พีทองเจือเนี่ยรับบทเป็นตำรวจนะครับส่วนตัวพี่เอมม่าเนี่ยเป็นผู้กองตาฟ้าใช่ไหมก็คือเป็นตำรวจนะครับผมอีกประเทศหนึ่งนะครับซึ่งมาช่วยมาแบบว่ามันมีคนหลายกลุ่มที่ต้องการแย่งชิงทองไปเป็นครอบครองเป็นของตัวเองนะครับผมตอนแรกเนี่ยประเทศไทยเนี่ยเป็นผู้ดูแลแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ถูกพวกโจรนะครับผมหลายๆฝ่ายเนี่ยแย่งชิงไปแล้วก็นำทองเนี่ยสุดท้ายเนี่ยก็ถูกพ่อของผู้กองตาฟ้านั่นก็คือตัวพี่เอมม่าเนี่ยเอาไปแปรรูปเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับผมก็แบบว่าเป็นแบบการแย่งชิงทองกันนะครับแต่ว่าเป็นภาคที่แบบสนุกนะแต่ว่าเนื้อหามันแบบว่าเยอะหน่อยนะครับเป็นแบบเนื้อหาแบบเยอะแล้วตัวละครเรื่องนี้เยอะมากเยอะกว่าเรื่องอังกอร์เยอะมากนะครับแต่เป็นอีกเรื่องนึงที่แบบสนุกมากๆเลยนะครับอ่ะโอเคนั่นก็เป็นเรื่องทอง5แล้วกันที่แบบว่าจะมาทำในอนาคตนะครับส่วนเรื่องล่าสุดขอบฟ้าครับล่าสุดขอบฟ้าเนี่ยผมจำเนื้อหาไม่ค่อยได้หรอกเพราะว่าไม่ได้ไปเปิดย้อนดูนะครับแต่ทอง5เนี่ยเพิ่งไปกลับไปดูมาเหมือนกันก็รู้สึกว่าสนุกดีเหมือนเดิมนะครับส่วนเรื่องล่าสุดขอบฟ้าเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องนึงที่สนุกนะแต่ล่าสุดขอบฟ้าเนี่ยเป็นอีกเรื่องนึงที่เป็นผลงานของอาหลองภักดีวิจิตรนะครับผมในปีที่แบบต่อจากปีพ.ศ. 2545 ต่อจากเรื่องทอง5นี่แหละเพราะทอง5เนี่ยปีพ.ศ. 2544 ครับหลังจากนั้นพี่พีทองเจือก็ไม่ได้เล่นหนังของอาหลองอีกเลยนะครับเรื่องนี้ครับผมเป็นเรื่องที่พระนางเนี่ยใหม่หมดทั้งชุดเลยแต่จะมีคนเดิมที่เล่นก็จะเป็นกันภักดีวิจิตรแล้วก็อากรุงศรีวิไลที่ยังเล่นของอาหลองอยู่นะครับ พระเอกของเราก็คือพี่บีสวิตครับผมประกบคู่กับพี่ปูมัณฑนาครับไม่ใช่สิพี่ปูมัณฑนาเนี่ยคู่กับพี่อัษฎาวุธเหลืองสุนทรนะครับแล้วก็จะมีนางเอกอีกคนนึงครับผมที่คู่กับพี่บีนะครับผมเป็นนางเอกใหม่นะเป็นนางเอกแบบเรื่องแรกเลยที่ได้เล่นนะครับผม เป็นนางเอกที่พูดภาษาไทยไม่ค่อยชัดนะเขาจะแบบพูดแบบเหมือนแบบเป็นลูกครึ่งนะครับผมชื่อเบลินดาเจนเซ่นนะครับโอ้นามสกุลเหมือนซิลิต้าเจนเซ่นเลยไม่ทราบว่าเป็นพี่น้องกันหรือเปล่านะฮะเป็นเรื่องราวของแบบว่าเป็นการตามหาเพชรครับเป็นการตามหาเพชรนะที่มันอยู่ในตุ๊กตาล้มลุกนะครับผมแต่ผมจำชื่อไม่ได้นะถ้าใครแบบว่าจำได้ก็เอาข้อมูล มาแชร์กันหน่อยละกันนะครับตัวพี่บีเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นตำรวจกับพี่ปูมัณฑนานะส่วนตัวของการภักดีวิจิตรเนี่ยจะเล่นเป็นน้องชายของพี่ปูมัณฑนานะครับซึ่งในเรื่องเนี่ยจะมีแบบถูกจับตัวไปนะครับอะไรอย่างนี้แล้วก็แบบตามแบบไปปกป้องเพชรนะครับผมถึงต่างประเทศกันนะครับส่วนพี่อัษฎาวุธเหลืองสุนทรเนี่ยเขามีภรรยานะครับผมที่ในเรื่องเนี่ยเขาชื่อว่าอันนานะครับในฉากที่กำลังแต่งงานกันเนี่ยก็ถูกพวกคนร้ายนะครับผมบุกยิงนะครับบุกยิงทำให้ภรรยาของพี่อัษฎาวุธเนี่ยนะครับตายทำให้พี่อัษฎาวุธเนี่ยต้องมาตามแก้แค้นนะครับแต่ว่าเรื่องนี้รู้สึกว่าตอนจบเนี่ยจะเหมือนจะไม่ได้แบบว่า happy ending ในการแบบว่ารักกันนะรู้สึกว่าพระเอกกับนางเอกเนี่ยตอนจบมาเหมือนจะแบบเข้าใจกันเป็นมิตรเป็นเพื่อนกันนะครับเหมือนจะไม่ได้คู่กันนะเพราะว่าตัวของเบลินดาที่รับบทเป็นเจ้าหญิงโอชาริโอเนี่ยเขา เหมือนแบบเขาเป็นเจ้าหญิงไงก็แบบอาจจะไม่ได้คู่กับใครอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ประมาณนั้นเนื้อหาประมาณนั้นครับเกี่ยวกับการแย่งชิงเพชรนะครับผมตามล่าหาเพชรนะครับผมจำชื่อไม่ได้ใครจำได้ก็คอมเมนต์แชร์กันหน่อยแล้วกันนะครับเป็น2เรื่องครับผมที่ค่ายอาหลองจูเนียร์นะครับมีแผนอีกที่จะทำต่อไปนะครับแต่จะได้ดูเนี่ยอาจจะในอีก10 ปีข้างหน้าก็ได้นะครับถ้าเรียกเป็นปีๆเนี่ยต้องบอกว่าปีนี้นะครับผมค่ายอาหลองจูเนียร์เนี่ยมีแผนถึง3เรื่องนะครับผมนั่นก็คืออังกอร์มีระเริงชนแล้วก็3สหายกับคุณนายสะอาดแต่ไม่แน่ใจว่าระเริงชนกับ3สหายกับคุณนายสะอาดเนี่ยเล่นไปหรือยังนะแต่ว่า3สหายกับคุณนายสะอาดเนี่ยมีลงไว้ที่ช่อง 3 SD นะครับแต่ว่าระเริงชนนี่รู้สึกไม่เห็นตัวอย่างเหมือนกันนะอาจจะแบบว่าอย่างช่อง3เนี่ยเหมือนดองละครอะไม่รู้เหมือนกันนะก็เหมือนเคยได้ยินมานะครับมีคนมาคอมเมนต์ว่าแบบช่อง3เขาชอบดองละครนะครับยิ่งเป็นละครเย็นยิ่งได้ดูยากเลยนะครับลิขิตแห่งจันทร์เนี่ยน่าจะได้ดูในปีนี้ครับส่วนดาวคนละดวงเนี่ยมีแผนในปีหน้าครับถ้าขุมทรัพย์แม่น้ำแคนขุมทรัพย์แม่น้ำแควน่าจะปี664ระยะ65อังกอร์ภาค2เนี่ยน่าจะ66เสือยอดรักเนี่ย67ครับผาลมบันเทิง68ฝนใต้69ฝนเหนือ6 70ทอง5 71โอ้ล่าสุดขอบฟ้า72โคตรนาน10ปีอย่างที่ผมบอกจริงๆใช่ไหมครับแต่ถ้ามันเป็นปีละ2เรื่องเนี่ยก็เป็นไปได้ก็อาจจะเป็นแบบได้ดูเร็วไม่ช้าขนาดนั้นนะครับแต่ว่าปีหน้าเนี่ยเป็นเรื่องดาวคนละดวงนะยังไงก็ติดตามชมแล้วกันนะครับผมอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับผมตามแผนพวกนี้ที่ลงเอาไว้เนี่ยก็คือเขาคิดว่าจะทำไว้ก่อนส่วนแบบเฮ้ยไม่ทำแล้วมีเรื่องนู้นเรื่องนี้อาจจะเหมือนของอาหลองไงที่ว่าจะทำเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นแต่สุดท้ายแล้วแบบมีแผนที่จะทำเรื่องอื่นเข้ามาก่อนแล้วก็เปลี่ยนเรื่องไปเลยอะไรอย่างเงี้ยก็มีเป็นไปได้นะครับโอเคก็เป็นอีกเรื่องนึงนะครับผมถ้าข้อมูลตรงไหนมีพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับผมทั้งข้อมูลข่าวแล้วก็ข้อมูลเกี่ยวกับหนังนะครับถ้าผิดพลาดขออภัยด้วยขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังด้วยนะครับผมฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันให้กันด้วยแล้วกันนะครับผมเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะขอบคุณมากๆเลยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสำหรับวันนี้ไปแล้ว
นอนคนเดียวคุณนอนอยู่กับใครค่ำคืนที่ยาวนาน จะรอไหมคุณโทรหาเวลาคุณเหงาหรือตอนคุณหนาวจะได้หรือเปล่านะ อย่าบอกว่าคุณไม่รักผม พอที่จะเข้าใจว่าใครเป็นใครและใครที่มาก่อนแต่คุณคงติดใจเราลีลาของเขามันคงจะลาอ่อนแต่ตอนที่คุณอยู่กับเขาผมนั้นซึมเหมือนหมาที่มันเหงา I don't know fucking you อย่าไปหาก็ไม่ได้หาที่ลงต้นไฟทำยังไงก็ไม่ช่วยใจมันทนไม่ไหวทุรนทุรายอยากไปหาคนกลัวไปเจอกับเขาเดี๋ยวมีปัญหาไม่อยากจะวุ่นวายผมหน้ามัวตามัวแบบนี้ โปรดช่วยผมที่ผมโดนความเหงา ผมนอนคนเดียวคุณนอนอยู่กับใคร คงเป็นคนที่คุณรักใช่ไหม คุณว่าเมื่อไรค่อยเจอกันไม่เคยสงสัยทำไมต้อง ผม ที่มันต้องทนเหงา ลืมตาจนเช้ากับค่ำคืนที่ยาวนาน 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 จะรอสายคุณจะหาเวลาคุณเหงาหรือตอนคุณเหงาจะได้หรือเปล่านะ อยู่บอกว่าคุณไม่รักผม ผมนอนคนเดียว